ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
เรามามีลูกกันไหม
ตกลง ฉันตัดสินใจแล้ว เลิศ น้ำเชื้อฉันมันแรงจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ยท้องป่องแล้ว
ว้ายโยโย่ พี่บีบอยดูสิคะ ผู้หญิงอะไร ท้องกับกระเทย
ทำไมเหรอ ท้องกับกระเทยแล้วเนี่ย มันหนักหัว กระบาลพวกแกหรือไง
แหม อีเน็ก อีกระเทยแก่ เมื่อก่อนนะฉันยังเห็นแกไล่วิ่งตามผู้ชายดิกดิกดิกอยู่เลยอะผิดเพศไม่พอยังจะผิดวินัยกระเทยอีกระยะหลอน
ขอโทษนะคะชะนีน้อย เธอคงเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีแต่ผู้ชายวิ่งตามฉันอย่างนี้ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ชะนีน้อยแบบแกต้องมาอิจฉากระเทยแบบฉันนะคะ
อีกระเทยผิดวินัย ทำผู้หญิงท้องป่องแล้วยังจะปากดีอีกนะ
มึงหน้าเหมือนเลยอะ หยุดเห่าสักทีเธออีหน้า ทำไมเหรอ พูดแบบเนี้ยอยากมีผัวเป็นกระเทยอีกคนหรือไงฮะมันนี่มา
ใจเย็นๆ ไม่ต้องไปฟังพวกนี้หรอก ไปนอน
โจโจโจฮัลโหลเมย
เมื่อก่อนนี่ตอนจีบไปทำเป็นเล่นตัวพอมาวันนี้แล้วมีผัวเป็นกระเทยโจ
ก็เพราะผู้ชายมันสันดานแบบนี้ไง
ถ้ามึงยังไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวกูจะขยายความให้ฟังอีกทีนะคะ
น้อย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 อีกระเทยปากหมาปากมึงนี่แซ่บเวอร์นี่มึงขยับมาใกล้ๆนี่มึงโดนส้นตีนแรปเปอร์เลย
โย
ปากดีนักใช่ไหม มึงอยากมีผัวเป็นกระเทยอีกคนไหมล่ะกูก็พอตัวนะเว้ยมึงมาสิ
No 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 อย่าเข้ามานะเว้ย no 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 no
อีกระเทย
no
อีกระเทย อีกระเทยแก
คุณเมียขา นี่คุณเมียว่า ให้ผัวทำเล็บสีอะไรดีอ่ะลูกก็ใกล้จะคลอดแล้วว่าจะทำเล็บต้อนรับลูกหน่อยอ่ะ
สีอะไรก็ได้แหละฉันว่า ลูกน่าจะชอบทุกสีอะ
สีอะไรดีลูกชมพูป่ะ
อุ๊ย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  นึกว่าพ่อพาแม่มาทำเล็บที่แท้ แม่ก็พาพ่อมาทำเล็บนี่เองอะ
นี่มึงจะไม่จบใช่ไหมมึงว่างนักเหรอฮะ
แล้วจะทำไมอีกกระเทยแก
ทำไมถึงไม่เลิกยุ่งกับครอบครัวเราสักทีอะ
ก็มันขัดตา ในโลกเนี้ยมีผู้ชายตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำไมถึงเลือกอีแน็กกระเทยแก่นี่มาทำพ่อพันธุ์ล่ะ
ที่ฉันเลือกมีลูกกับแน็กเนี่ย เพราะว่าแน็กเป็นคนดี ฉันเชื่อนะ ว่าลูกต้องภูมิใจ ที่มีแน็กเป็นพ่อ
พ่อเหรอ พ่อหรือแม่จ๊ะ
ไม่ว่าลูกจะเรียกแน็กว่าพ่อหรือแม่ ฉันก็ภูมิใจเหมือนกัน ที่ได้เขาเป็นพ่อ ว่าแต่เธอเถอะ เก็บมดลูกไว้ให้คนดีๆบ้างนะ ไม่ใช่แจกไปทั่ว เหมือนผู้หญิง
ซ้ำซ้อน เฮ้ย หยุดหยุด ฉันก็ได้ข่าวมาฉันแอบเห็นว่าตอนนี้เนี่ยชะนีน้อยมะเหมี่ยวเนี่ย กำลังกุ๊กกิ๊กกับวินมอเตอร์ไซค์
วินเหรอ
วินมอเตอร์ไซค์ปากซอย อีนะอีนะอี วินมอเตอร์ไซค์
เน่ วินมอเตอร์ไซค์อะไรกันยะ พี่บีบอยของฉันเนี่ยเขา
อีโสโครก ลูกไม่เอาเดี๋ยวไป ไปกันเถอะ
เดี๋ยวคุณแม่ทั้งสองเชิญนั่งรอตรงนี้กันนะคะ
พ่อค่ะ
โอเคค่ะ นั่งรอตรงนี้กันนะคะ
ครับ ระวังนะ โอ้ ไกลข้อแล้วนะเนี่ย อืม อีหมาเหมียว อีหมาเหมียว
สงสัยคุณจะเข้าใจผิดค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เข้าใจผิดอะไรคะ อีหมาเหี่ยวอย่ามาตอแหลนะคะ แล้วมาทำไมที่นี่เหรอคะ
ก็ กูไม่สบายอ่ะไข้ขึ้นแล้วกูก็ปวดหัวมากเลยมึง
ปวดหัว แล้วมานั่งแผนกคนท้องเนี่ยนะ ปวดหัว
อ๋อ ที่นี่แผนกคนท้องเหรอวิขอบใจมึงมากเลยนะที่บอกกูอ่ะกูน่าจะมาผิดที่กูไปก่อนนะมึง
มึงท้องกับใคร มึงบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
กูท้องกับไอ้บีบอยวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ กูไปบอกมัน แล้วมันก็ไม่รับผิดชอบกูอ่ะมึง พี่บีบอย ฉันท้อง
ฮะ ท้อง นี่คืออะไรฮะหมายความว่าไงท้องกับใคร
ก็ท้องกับพี่ไง
มันเป็นไปไม่ได้หรอกก็เธอเอาผู้ชายไปทั่วแล้วจะมามั่วฉันเป็นพ่อของเด็กในท้องเนี่ยนะฉันไม่เอาด้วยหรอก
ฉันมีแค่พี่คนเดียวนะฉันไม่ได้มั่วกับใครเลย จริงๆ
ไปเลยนะไปหาพ่อเด็กที่อื่นเลยอย่ามายุ่งกับฉัน
พี่บอยเราไปหาหมอกันก่อน เอ้า ไอพี่บีบอย
กูว่าแล้ว นี่มึงชอบแจกมดลูกแบบเนี้ยช่วงนี้น้ำท่วมเยอะนะมึงแถวนั้นก็มีแถวนั้นก็ดีเอาไปบริจาคค่ะได้ประโยชน์
แน็ก ไม่เล่นแล้ว มะเหมี่ยว ทำใจดีๆนะใจเย็นๆนะ
แก แต่ฉันมีมันคนเดียวจริงๆนะ มันทำฉันท้องแล้วไม่รับผิดชอบแบบเนี้ย มันทำได้ยังไงอ่ะไหนมันบอกว่ามันรักฉันน่ะ ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
สมน้ำหน้า
แน็ก
รู้แบบนี้นะ ฉันเอากระเทยเป็นผัวดีกว่า
ว้าย อีนี่ แล้วกระเทยคนไหน จะเอามึงเป็นเมียคะ โอ้
ก็มึงไง
ว้าย หมาเมียวมึงเอาอะไรคิด
ก็ทำไมอ่ะก็ที่เมยมึงยังเอาเป็นเมียได้เลย
ไม่ใช่แบบนั้น แน็กเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นหรอก ฉันแค่ขอสเปิร์มของแน็ก ที่ฉันตั้งท้องเนี่ยเพราะฉันใช้วิธีฝากไข่น่ะ ฉันอยากมีลูก แต่ฉันไม่อยากได้พ่อที่นิสัยไม่ดีอ่ะ ส่วนบ้านของแน็กเองเนี่ย เขาก็อยากได้ทายาท พวกเราสองคนก็เลยตกลงใช้วิธีนี้อ่ะ
ชะนีน้อย เดี๋ยวนี้มันมีวิธีฝากไข่จ้ะ เราไม่ร่วมเพศกันเนาะ
เออจริงด้วยอ่ะ งั้นฉันขอน้ำหน่อยนะ
บัตรสี ให้หมอจัดการค่ะเมาก็ไปนอนเนาะนอนค่ะนอนค่ะ นอนดีๆ
คือนึกว่าชอบตูด
อ๋องั้นแสดงว่าพวกแกสองคนก็ไม่ได้มีอะไรกันเลยอะ
นี่สมองมึงคิดแต่เรื่องนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะ
แล้วทำไมไม่ไปบอกคนอื่นให้เขาเข้าใจอะตอนนี้นะเขาลือไป3 บ้าน8 บ้านหมดแล้วว่ากระเทยแก่อย่างมึงทำผู้หญิงท้องอะ
ไม่จำเป็นต้องไปอธิบายหรอก แค่ลูกของฉันเกิดมามีพ่อเป็นแน็กมีฉันเป็นแม่ให้เขารู้แค่นี้ก็พอแล้ว
ถึงแม้ว่าฉันเนี่ย จะไม่ได้ชอบผู้หญิง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฉันก็รู้สึกรักเมยกับลูกของฉันแล้ว และฉันเนี่ย ก็จะดูแลเขาทั้งสองคนให้ดีที่สุด ลูกฉันเกิดมาเนี่ย จะต้องเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเท่านั้น
ฉาเนาะ กระเทยแก่สนใจรับเมียอีกคนไหมคะ
คุณหมอคะ
ฉันขอเป็นเมียแกอีกคนค่ะ
ระเบิดสายฟ้ากำลังจุดหัวใจของฉันกำลังหยุด ตั้งแต่เจอคนนี้ baby girl อยากจะได้คนนี้ และคลื่นไฟฟ้ากำลังสั่นใจก็อ่อนไหวตั้งแต่ see you smile ถ้าเราได้คบกัน I will make you cry baby. เปิดตัวร้อนแรงอย่างกับ pepper สวีทหวานใจอย่างกับเวเฟอร์ความรักร้อนแรงยิ่งกว่า thunder ใครใครใครเธอฉันพร้อมจะไฟเปิดใจที่อดใจลีลาหุ่นเธอเย้ายวนซะยิ่งกว่าดาราให้เป็น